โอ้แล้วครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวแล้วก็แจกนะครับ add-on ซึนามิกันนั่นเองนะครับผมนะครับ หรือว่า add-on ภัยธรรมชาติในถัง bucket อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคผมก็ไม่รู้ชื่อภาษาอังกฤษของมันนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคก็ เปิดคลิปมาซะแบบงงๆในประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะมีการสอนลงด้วยนะครับ โอเคหลังจากที่ไม่ได้สอนลงกันไปนานนะครับ โอเคก็จะเป็นยังไงบ้างนั้นก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ let's go
กูยังว่าเธอคือปีศาจ Ooh Girl wanna find when the lane no She is that like people, yeah, but I know and bingo. Ooh. Turn the fuck it down to disco. She for all my need and my ego. Yeah. 24 7 lane. Ooh.
อ่ะโอเคครับ ก็สำหรับ ชื่อนะครับใน add-on ไม่รู้จะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยผมก็จำไม่ได้นะครับ หรือว่าผมไม่รู้ว่าเขาตั้งชื่อว่ากันยังไงกันบ้างนะครับ ผมก็ ถังน้ำภัยพิบัติแล้วกันอะไรประมาณนี้เนาะนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกกันยังไงนะครับ
Okay.
ซึ่งก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้นะครับ ก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9มีประมาณ9นะครับแต่อันสุดท้ายมันจะเป็นแบบ ถังน้ำสำหรับหยุดภัยพิบัตินะครับ ที่เราวางลงไปนะครับว่าแบบเราสร้างขึ้นมาจากถังน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งแบบก็ค่อนข้างที่จะสมจริงนะหรือแบบ คล้ายๆกับ ใน PC นะครับ หรือว่าแบบ บนคอมบนโน้ตบุ๊กอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ แต่ก็ เขาก็ลดระดับภัยพิบัติมานะครับ เพราะว่าถ้าแบบทำให้มันเหมือนกับในพวกแบบ PE เอ้ยไม่ใช่ PC นะครับ มันก็จะแบบ แหลกไปอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามือถือมันก็ไม่ได้สเปคโหดสเปคแรงอะไรเหมือนในคอมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันนะครับ มาเริ่มที่อันแรกนะครับ ก็จะเป็น Paint Bucket เหรอ น่าจะอ่านถูกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองวางดูแล้วกันปั๊บ เกิดอะไรขึ้น อ้าว what อ๋อ มันน่าจะมาช้านะครับ โอเคนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ค้างก็ไม่รู้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเหมือนอะไรสีขาวๆวะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจแล้วครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะก็แบบเพ้นแบบพวกวาดอะไรประมาณนี้นะ แต่ทำไมต้องเป็นสีขาวเลยวะ เดี๋ยวถ้าเราทุบมันเป็นยังไง ลองดูดิ เฮ้ย มันมาเรื่อยๆเลยนะ ดูดิท่านผู้ชม เฮ้ย โคตรเท่อะ เฮ้ย มัน จะถมกลับให้เราปะ คือมันไม่ถมกลับแต่มันแบบ โอ้โห ดูดิ เฮ้ย มันจะลึกขนาดไหนวะท่านผู้ชม เฮ้ย โคตรโหด ดูดิ โคตรลึกนะครับ โอ้โห แบบ มันก็จะแบบกระจายไปทั่วโลกอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเราไม่ใช้ไอ้นี่หยุดนะครับ stop bucket นะ
Okay.
โอเคนะครับ ปึ๊บ เมื่อกี้ผมเผลอกดอย่างเนี้ย น่าจะกดแล้วนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจกดนะแต่คือแบบมันลั่นไปเองอะไรประมาณนี้นะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเป็นประมาณนี้แล้วก็ paint bucket ก็แบบเหมือนวาดรูปอะไรประมาณนี้วาดรูปบนโลกอะไรประมาณนี้ก็ ผมไม่แน่ใจว่ามันไม่น่าจะใช่ภัยธรรมชาติเลยนะอะไรประมาณนี้นะ มาดูกันต่อไปเป็นPurple Paint Bucket นะครับ ก็จะเหมือนจะเป็นแบบคล้ายคล้ายกับอันนั้นนะแต่เป็นจะเป็นสีม่วงนะครับนี่ไงเฮ้ย เราถูกเฉย เฮ้ยอันนี้ตรงตัวหนังสืออะไร อุ้ยอุ้ยแต่มันไม่เหมือนนะไม่เหมือนแล้วนะดูดิมันเป็นหลุมด้วยเฮ้ยท่านผู้ชม มันจะไปขุดจนถึง bedrock หรือเปล่าวะ เฮ้ยอันนี้ต้องรอดูนะครับท่านผู้ชมดูดิ เฮ้ย มันเป็นแบบคล้ายกับหลุมดำโอ้โห lag นะมี lag นะ เฮ้ยเครื่องใครกากไม่ไหวนะเนี่ย นะครับ หรือว่าก็เอาไปลองดูได้นะ ผมก็ อย่างเช่นแบบเป็น addon ดาบพิฆาตอสูรที่ผมเคยรีวิวไป ผมคิดว่าสเปคต่ำไม่เล่นได้นะ แต่ก็เล่นได้เฉยเลยนะ มีคนมาคอมเมนต์นะ โอเคโอ้โหลึกอยู่นะเนี่ย เฮ้ย ก็สำหรับใครที่มีมือถือสเปคต่ำก็เอาไปลองกันเอาเองแล้วกันนะครับ ว่ามันจะ lag ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าไม่ lag ก็คอมเมนต์บอกท่านผู้ชมท่านอื่นกันด้วยนะครับโอ้โหดูดิเฮ้ย มันก็ frame rate ตกนิดนึงแล้วนะเฮ้ย แล้วดูไอ้วัวน้อยมันไปทำไมตรงนั้นเนี่ยปะโถไม่รู้ภัยพิบัติอะไรก็ไม่รู้ โอเค ดูเหมือนว่าน่าจะสูตร bedrock กินนะเนี่ยหรือว่าลึกเกินไปก็ไม่รู้ ช่างมันนะครับโอเค ไม่รู้ว่ามันสุดหรือเปล่านะหยุดก่อนเถอะเดี๋ยวมันจะ lag ไปกว่านี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราย้ายถิ่นฐานแป๊บนึงอันนี้น่าจะเป็นซึนามิหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันมีตัวทีทั้งหน้า อันนี้ผม ไม่รู้อะไรยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับนะครับ ซึนามินะมันอ่านว่าซึนามิ bucket นะครับอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองวางดูปุ๊บ เอายังไงปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมันไปเร็วมาเร็วจังเนี่ยเฮ้ย มันจะเป็นซึนามินะ อ้าว what ทำไมทางนี้มันสุดแค่นี้ หรือว่าผมเผลอกดหยุด ใช่ปะ ก็ยังไม่ได้หยุดนะเนี่ย เฮ้ยแล้วทำไมทางนั้นมันหยุดเองงง อ้าว หรือว่ามันมาช้าเฉยๆ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่า หยุดไว้ก่อนละกันอะไรประมาณนี้ก่อนที่มันจะแหลกไปก่อนอย่างนี้นะครับโหดูดิ เฮ้ยเป็นแบบ ดำๆแบบโหลดไม่ทันอะไรประมาณนี้เลยป่ะ เฮ้ยทำไมมันเป็นดำๆอย่างนี้อีกชิบหายปะเนี่ย ดูดิท่านผู้ชมว้า เฮ้ยทั้งข้างตรงนี้มันจะเป็นด้วยไหมวะ เดี๋ยวเข้ามาดูกัน เฮ้ยเป็นแบบ โคตรสมจริงดูดิเป็นสึนามิได้เลยนะถ้าเราไปวางแบบบนข้างบนนิดนึงอะไรประมาณนี้เดี๋ยวหาบล็อกมาต่อ แป๊บนึงแบบ
ไปทำซีรีส์ประมาณนี้นะคือผมเคยดูช่องหนึ่งนะครับมันจะเป็นแบบทำซีรีส์แบบชีวิตรอดตอนที่แบบมีสึนามิอะไรประมาณ
อ่ะโอเคครับก็น่าจะประมาณนี้นะเอาต่อมาประมาณนี้พอปุ๊บเดี๋ยวเราจะลองวางดูนะแบบบ้าน NPC เอ้ยหมู่บ้าน NPC ตรงนั้นพอดี ปึ๊บดูว่ามันจะแบบ เป็นสึนามิคลื่นยักษ์เท่าไหร่นะครับถ้าแบบไปหล่นไปสูงๆอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวจะมารอดูกันนะฮะโอเค ปึ๊บมันกำลังหล่นลงมา หล่นลงมาแล้วจังหวะนี้โคตรแหลกบอกเลยอ่ะผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับคือ ผมลองใช้แอปตัดต่อ อันเก่าที่ผมเคยใช้นะครับโอเคก็คือแบบ KineMaster อะไรประมาณนี้ก็ใช้เป็นแบบของแท้ใน Play Store เลยนะไม่ได้แบบโปรอะไรประมาณนี้นะ สนับสนุนเขานิดนึงนะโอเคก็ลองกลับมาใช้ดูว่ามันอาจจะ work กว่าอันที่สองที่ผมเคยใช้นะครับโอเคเดี๋ยวอยู่ไกลแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเผื่อแบบ ภาพมันจะตกอะไรประมาณนี้นะ โอ้โห คือท่านผู้ชมครับผมคิดว่า ชาตินี้ มันจะไปถึงให้ผมไหมเนี่ย ดูดิ คือจนกว่ามันจะน้ำมันจะลงถึงพื้นตอนนี้มันยังไม่ลงเลยรอมันตั้งนานแล้วปะท้อ หยุดหยุดหยุดพอ พอทีและประมาณนี้พอเถอะ พอเอามันพอให้
หยุดยังนะ เฮ้ยมันหยุดยังมันไม่หยุดให้วะเจ๋งเอ้า อะไรวะ
ยังไงเนี่ย กดโดนละ นี่ไงท่านผู้ชมหายแหลกแล้วนะครับนี่ลืมปืนแต่ทำไมมันยังไม่หยุดให้เดี๋ยวเราปรับเช้าสักครู่นะครับท่านผู้ชม โอเคผมคิดว่าเราก็ควรจะไปที่อื่นอีกเช่นเคย อันนี้เป็นอันต่อไปนะครับเป็นอะไรเนี่ย Frozen เหรอ นั่นคืออะไรเดี๋ยวทดสอบดูมันเป็นสีฟ้าๆเหมือนกันอ๋อ เฮ้ยมันเป็นน้ำแข็งว่ะนะผู้ชมดูดิ เฮ้ย โคตรเท่ แต่ทำไมขอบๆมันเหมือนจะแข็งกว่าข้างในสีเข้มกว่าข้างในเหมือนจะเป็นแพ็คไอซ์ส่วนนี้เป็นแบบน้ำแข็งธรรมดาอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะลองมาปล่อยพวกสัตว์พวกสิ่งมีชีวิตนึงสิ ปึ๊บว่าจะเป็นยังไงนะครับ มันจะถูกน้ำแข็ง เฮ้ย เฮ้ย what เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันจะเป็นไง คอยดูคอยดูจังหวะนี้ จับตาดูให้ดีๆ หุ้ยไก่เจ็บเฉย มันก็น่าจะฆ่าแบบทำให้ไก่แข็งแล้วก็เจ็บนะครับหุ้ย อู้เจ้าหมูโดนแข็งนี่หว่า ดูดิ เฮ้ยโคตรเท่นะผู้ชมเป็นลานสเก็ตได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวขุดลงไป เฮ้ยจะหมูมันโดนแข็งจริงๆเหรอเนี่ย โอ้ของแท้เลยว่ะแล้วเจ้าหมูโดนแข็งเลย น่าสงสารเลยอะไรวะเนี่ย อ้าว what แล้วตรงนี้มันไม่แข็งให้อ๋อมันมีหญ้า <laughs> หญ้ากันน้ำแข็งกันกันอะไรนะกันภัยพิบัติได้โคตรเท่นะครับโอ้โหหญ้ากันภัยพิบัติได้ แปลกดี อะไรประมาณนี้โอ้โหแล้วแบบดูแบบแข็งอยู่ใกล้ๆทะเลทรายด้วยนะประเด็น ต่อไปเป็น แมกมาเหรอแมกมาซึนามิ bucket นะครับเดี๋ยวลองดู อ้าวทำไมมันไปให้อ๋อนี่ไงเป็นลาวานะครับโอ้โหไหลโคตรเร็วดูดิขนาดไม่ได้อยู่ใน Nether นะยังไหลเร็วโคตรเลย เดี๋ยวแหลกๆนะเนี่ยมีแหลกบ้างนะเนี่ย หยุดพอไม่ต้องไปไกลอะไรประมาณนี้นะ เฮ้ย นี่ตันเท่ๆจริงๆนะครับโอ้โหแต่ละอันภัยพิบัติของแท้ของแท้นะครับ ปึ๊บมาดูอันต่อไปเป็น bedrock เหรอ bedrock bucket ก็เป็นภัยพิบัติคล้ายกับ bedrock อะไรประมาณนี้ bedrock แบบ ท่วมโลก <laughs> เร็วนี้แบบบล็อกที่แข็งที่สุดในโลกอะไรแบบทุบไม่ได้ด้วยใช่นะครับ โอเคหยุดพอแค่นี้พออ่ะโอเคครับก็มาดูอันต่อไปเป็น หลังจาก bedrock bucket แล้วใช่ปะนะครับก็จะเป็น TNT bucket เฮ้ย TNT bucket เลยนะ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงซึ่งแน่นอน TNT มาอย่างนี้ชื่อมาอย่างนี้ปุ๊บว่าละ TNT โอ้โห เฮ้ย ภัยพิบัติ TNT what the hell เฮ้ย โคตรแปลก เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่น่าจะใช่แบบธรรมชาติเลยนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวผมลองขุดดู มันลึกแค่ไหนเอาเดี๋ยวมันทับหัวผม what เอ้าเฮ้ย เฮ้ย มันจะเอากันอย่างนี้เลยเหรอ คือแบบเราไม่สามารถขุดได้เลยขุดแล้วแบบเฮ้ยแล้วมันกลับมาใหม่ดูท่านผู้ชม โอ้โหเป็น ภัยพิบัติที่โคตรน่ากลัวเลยนะครับแล้วก็มันจะน่ากลัวกว่านี้นะครับถ้ามันมาประจบกับภัยพิบัติลาวานะครับนะโอเคนะถ้าถึง ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูแล้วกันนะ ไง ครับผม
ครับ เฉย นี่ไง
Oh my gosh ถามจริง ถามตัวเองของแท้ เพื่ออะไรจะทดลองไปเพื่ออะไรในเมื่อทนดูก็รู้ โอเค ก็ไม่เข้าใจตัวเองจริงๆนะครับ ว่ามันจะทดลองไปเพื่ออะไร โอเค ช่างมันแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ถึงกับค้างไปขณะหนึ่งปะเทอ มาดูอันต่อไปเป็นอะไรเนี่ย มันอ่านว่าอะไรเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
อพอแคลรี่เหรอ ไม่รู้
ครับโอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับปึ๊บวางไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น อ้าววางอะไรนะ อ้าวเมื่อกี้ผมกดวางแล้วไม่ใช่เหรอ อ้าวไม่มีอะไร หรือว่ามันมาช้าเหรอ เดี๋ยวลองไปยืนดู ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น มันคืออะไรนะผู้ชม มันบั๊กหรือว่า ภัยพิบัติว่างเปล่าหรือเปล่า แต่ดูถังมันก็ <laughs> ว่างเปล่าจริงๆนะครับ คือเขาอาจจะมาทำกวนๆเฉยๆนะครับว่าในถังว่างเปล่าก็อาจจะเป็นภัยพิบัติว่างเปล่ามั้งอันนี้ผมเดานะ ผมไม่ได้แปลอะไรได้เลยนะ โอเคนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่าแต่ไม่น่าถูกนะ โอเค น่าจะมีประมาณนี้นะครับ โอเคก็ หมดแล้วนะครับ โอเคซึ่งถังมันก็จะอยู่ตรงช่องค้นหานะ แล้วก็ เลื่อนมาให้มันสุดนี่นะครับ ก็จะมีแบบเต็มช่องของข้างหน้าตรงนี้พอดีเลยนะครับ นะครับ ก็ ถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งดีนะครับ ถึงมันจะแบบไม่ค่อย อาจจะคล้ายคอมอยู่ละมั้งนะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยกันนะครับ โอเคครับ ก็ มาถึงวิธีการลงกันด้วยนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ ก็ สำหรับ วิธีการของผมนะครับ ก็คือจะใช้เป็น แอป RS File Explorer นะครับ RS นะไม่ใช่ ES นะครับ เพราะว่า ส่วนมากเขาก็จะใช้ ES กันนะครับ แต่ก็คือมันก็คล้ายๆกันนะครับ แต่RS File Explorer นี่สามารถโหลดในPlay Store ได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ง่ายเลยครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดไปที่เก็บข้อมูลภายในนี้นะครับ อันแรกเลยนะ โอเค แล้วก็กดเข้าไปที่ดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่จะเป็นรูปอย่างนี้นะ ปึ๊บก็กดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมมีลูกศรขึ้นให้ดูอยู่แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเผลอแตกไฟล์ไปละ ปึ๊บ นี่อันนี้นะครับ ก็จะเป็นลิงก์ ไฟล์ add-on อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็ทำการกดค้างไปได้เลยนะครับ แล้วก็ กดตรงเพิ่มเติมนะครับแม่พูดผิด ตรงด้านล่างนะครับ นี่ก็จะมีขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับ ก็ แล้วก็แตกไฟล์ไปที่นะครับนี่นะครับกดตรงนี้ปุ๊บ ตกลงไปได้เลยนะครับหรืออะไรก็รอไปสักครู่นะครับ ไม่นานนะครับเพราะว่า ไฟล์พื้นที่ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ นี่ก็แล้วก็จะได้แฟ้มนี้มานะครับ กดเข้าไปครั้งหนึ่งปุ๊บเดี๋ยวเอาไอ้นี่ออกให้ดู ก็จะมีไฟล์ R แล้วก็ไฟล์ B นะครับอะไรประมาณนี้อ่านชื่อตรงด้านล่างได้นะครับ ส่วนไฟล์ R นะครับก็ย้ายไปที่ Resource Pack นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมปุ๊บเหมือนเดิม แล้วก็ย้ายไปที่นะครับ ปุ๊บ แล้วก็เลื่อนหาไฟล์เกมนะครับนี่ครับ แต่บางคนอาจจะไม่ได้ขึ้นรูป Minecraft นะครับ โอเค ก็ต้องอ่านนะเอานะครับ GAMES นะครับ ก็เกมนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ com Mojang นะครับนี่นะครับ ของท่านผู้ชมมันจะมีอันเดียวนะ แต่ผม ทำอะไรหลาย ๆ อย่างมันก็เลยแบบมีประมาณ 3 อันนะก็กด com Mojang ปุ๊บอะไรประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนหาแฟ้ม Resource Pack นี่นะครับ ผมก็เจอที่เรียบร้อยแล้วนะ กดเข้าไปปั๊บแล้วก็กดตกลงมาได้เลยนะครับ ก็จะเหลือแต่ไฟล์ B นะครับ หรือว่า Behavior Pack นะครับ ก็ กดค้างเพิ่มเติมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ย้ายไปที่ หาคำว่าเกมนะครับ แล้วก็ com.mojang เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแค่Behavior Pack เท่านั้นนะครับปึ๊บย้ายไปที่ Behavior Pack ตกลงนะครับ แค่นี้เสร็จแล้วนะครับ ส่วน 2 ไฟล์เก่านี้ก็สามารถลบได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ หรือว่าท่านผู้ชมจะลบไม่ลบก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะโอเคครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแค่การสอนลงไฟล์ zip เท่านั้นเองนะครับ ก็ สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมจะกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผมก็ขอตัวลากันนะครับ บ๊ายบายวู้